โอเค โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่ผม Tabm studio เช่นเคย ก็วันนี้เราอยู่กับ Terraria ซีรีส์ master mode สาย range กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ EP นี้เป็น EP ที่ 12 แล้ว ก็จาก EP ที่แล้ว EP 11 เราได้ตีบอสเหล็กตัวแรกไป ก็คือทวิน ก็ EP นี้เราจะมาสู้บอสเหล็กตัวกัน ซึ่งบอสเหล็กตอนก็คือ Destroyer ก็ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันก็ ก่อนที่เข้าไปรับชมกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยมา โอเค ได้สักที โอเค ก็ EP แล้วเราได้ตีThe Twin ไปใช่ไหม EP นี้เราจะมาสู้กับ Destroyer กัน ก็นั่นแหละ เราจะต้องตี Destroyer ให้ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ซึ่ง soul ที่เราต้องการตอนนี้ก็คือ Soul of Night ฮะ และเดี๋ยวเราอันนี้ก่อน Soul of Sight เอาไปทำอะไรได้นะจำไม่ได้แล้ว เอาไปทำ Pickaxe ได้ แล้วก็Optic Staff ใช่ไหมใช่ใช่เป็นที่เสก The Twin มาช่วยสู้ ซึ่งเรามี Black Lens ไหม ไอ้มันเป็นเลนส์สีดำอ่ะนั่นแหละ ซึ่งมันจะเป็นของหายาก ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ไหน ผมจำไม่ได้ผมตอบผมได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเผื่อไม่ได้ก็ช่างมัน เพราะเราเป็นเพราะมันไม่ค่อยจะจำเป็นอยู่แล้วเพราะมันเป็นแค่ของสาย summon ถ้าเผื่อเป็นสายอื่น ไม่ค่อยจะจำเป็นมากก็แค่มาช่วยตีเฉยๆแต่ถ้าเผื่อเป็นสาย summon คือก็ของดีเลย แต่ก็หายากอยู่แหละ มันก็หายากอยู่ โอเค เราต้องการ Vendetta 6อัน Soul of Night 6อัน แล้วก็ เหล็กอีก5อัน ใช่ไหม ใช่ใช่โอเค ก็ เยี่ยม Soul of Night เราไม่พอแฮะ ฟาร์ม ก็นั่นแหละ เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราฟาร์มให้ได้เยอะๆเลยก็แล้วกัน เพราะเรามีของหลายอย่างที่จะต้องฟาร์ม แต่ก่อนอื่น สองเพทินัมสองเพทินัมโอ้โห เพราะว่าผมใช้ผงชำระล้างดีกว่า ผมว่าผมใช้ผงชำระล้างจากอะไรดีกว่า ซึ่งปืนพ่น biome นี่ดีไหมดีนะ แต่ประเด็นก็คือมันแพงหน่อย จะต้องเอามันไปอยู่ใน biome ที่มันชอบด้วยแหละ แล้วจะต้องเอาไปอยู่กับ NPC ที่มันชอบด้วย มันถึงจะลดราคาให้เยอะๆ แต่อันนี้ผมว่าผมใช้ผงชำระล้างเนี่ยแหละเหมือนเดิม ใช้ผงชำระล้าง ผงชำระล้างนั่นแหละ อ่ะฮะอู้ค่อนข้างชอบไอเอฟเฟกต์อันนี้เลย เยี่ยม เคลียร์เคลียร์ พยายามอย่าให้ corrupt มันลามถึงบ้านเราได้ก็พอ ปัญหาคือมัน เราจะห้ามมันอยู่หรือเปล่า โอเค เราจะห้าม corrupt หรือเปล่า เราจะห้าม corrupt ได้หรือเปล่า อันนี้คือปัญหา อ่ะฮะ โปรยผงกัน corrupt ก่อน โอเค ตรงนี้หายแล้ว ตรงนี้หายแล้ว โอเค อ่ะฮะ เดี๋ยวพยายามเคลียร์ให้ corrupt ไอ้ตรงนี้มันหายไปก็แล้วกัน โอเคโอเค ใช้ให้มันหมดเลย โอ้โหแต่โอ้โซนนี้โดน corrupt กินไปเรียบร้อยเอ้ยไม่ดิผมเรียก corrupt ในความเป็นจริงมันเรียกว่า crimson อ๋อ เฮ้ย ทำมัน โอเค ตรงนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วอ่ะฮะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเตรียมของตีบอสกันเดี๋ยวเราเตรียม potion ก่อน ซึ่ง potion ก็ basic เลย ก็คือพวกน้ำยาไอ้น้ำยาพวกเนี้ยนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมากเอาน้ำยานี้มาด้วย มันมีน้ำยาไม่กี่อย่างอะที่ผมคิดว่าน่าจะได้ใช้อะ อ่ะฮะเดี๋ยวเอามาก่อน มีน้ำยาอะไรบ้าง นี้น้ำยาหอยศัตรูเอานี่มาด้วยก็ได้มันช่วยทำให้เรามีวงรอบตัว ช่วยทำ damage นิดนึงนิดนึงจริงๆอ่ะ โอเค และก็อะไรอีก มีอะไรอีกไหมเนี่ย นั่นสิมีอะไรอีกไหม อ๋อใช่ใช่ ไอพวก Iron Skin Potion ไอพวกน้ำยา ไอน้ำยาเพิ่ม defense อะไรพวกเนี้ย น้ำยา heal เลือดก็ต้องการเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บ Daybloom มา2อัน และก็ต้องการเห็ด เห็ดอยู่ไหน เฮ้ยเห็ดอยู่ไหนเนี่ย รู้สึกเหมือนเห็ดมันไม่ค่อยจะเกิดเลยฮะนี่ไงเจอเห็ดแล้ว อย่าให้มันปลูกเห็ดได้ ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะเผื่อมันปลูกเห็ดได้ โอเคมีเห็ดแล้วก็เราต้องการน้ำเปล่าน้ำเปล่า น้ำเปล่า มีน้ำเปล่าไหม อ๋อนี่ไงประมาณ2อันแล้วเราต้องการ Swiftness Potion ไอ้น้ำยาวิ่งไวนั่นแหละต้องการกระบองเพชรกระบองเพชรอยู่ไหน โอเคกระบองเพชรอยู่นี่ และก็น่าจะเตรียมครบหมดแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน โอเค เยี่ยม โอเค เตรียมของครบหมดแล้ว แค่น้ำยานะ โอเค งั้น ถึงช่วงเวลาแห่งการฟาร์มสักที ก็นั่นแหละ ใช่ รู้อยู่ว่าจะต้องทำยังไง ตัดไปตอนที่เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ เรานั้นเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวนะ ใช่ใช่เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราฟาร์มอะไรพวกนี้ฟาร์มของอะไรพวกนี้เสร็จเลยก็แล้วกันฟาร์ม soul อะไรพวกเนี้ย แค่นั้นแหละ โอเค ตัดไปเลย โอเค โอเค เราก็ตัดมาตรงนี้เลยก็แล้วกัน มา เราได้ไปฟาร์มมาแล้ว ซึ่งก็ได้ฟาร์ม Soul of Light มาจำ Soul of Night สิ ใช่ ฟาร์มมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งเราก็ได้Mechanical Worm มาแล้ว ซึ่ง ตอนระหว่างผมฟาร์ม ผมน่าจะดวงดี ผมได้สิ่งนี้มา Hollow Key ซึ่งไอ Hollow Key เนี่ยสามารถไปเปิดไอ biome chest ได้ ซึ่งไอ biome chest นี่ก็คือแบบจะมีของดีอยู่ ของดีอยู่นะ ก็ของดีอยู่ ซึ่งไอ biome chest นี่ก็คือดีอ่ะ ก็ของดี ซึ่ง คืออยู่ดีๆแบบทำที่ท่าไหนก็ไม่รู้ มัน drop มาให้ผมเฉย เอ้ยแต่ก่อนอื่นดูก่อนว่าอัดอยู่หรือเปล่า เช็คเช็คเช็ค ฮะ ดูสิ โอเค อัดอยู่อัดอยู่ ก็นั่นแหละ Destroyer ผมก็ได้ไปเตรียม Soul of Light มานิดนึงด้วย เตรียม Soul of Light เพราะว่าอะไร เตรียมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปทำที่เสก skeleton ด้วย เดี๋ยวเผื่ออาจจะได้มาตี skeleton part หน้า หรืออาจจะได้มาตี part นี้ แต่ผมว่าน่าจะได้มาตี part หน้านั่นแหละ แล้วไอ้นี่คืออะไรเนี่ย อ่ะฮะ ก็ไม่ต้องตัดก็แล้วกันตรงเนี้ย เพราะว่ามันก็นั้นอยู่แล้ว เฮ้ย slime โอ้โห ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งของ arena อย่างหนึ่งเลยก็คือ Nurse ซึ่ง อย่างที่คุณเห็นไป slime เก็บเรียบ slime slime โอ้โห ไอ้ slime นี่ ผมโคตรไม่ชอบ slime เลย เออเนี่ย Nurse เกิด เอ้ย Nurse เกิดไวดีนะ อ๋อ ก็น่าจะเป็นเพราะผมนอนด้วยแหละ ไม่แปลก น่าจะเป็นเพราะผมนอนด้วย มันก็เลยทำให้ Nurse เกิดไวขึ้น เอ้ย โชคดีอยู่ โชคดีอยู่ ถือว่าโชคดีอยู่ slime อย่าตัดฟัน โอเค เดี๋ยวเราลอง warp ไอ้ตรงนี้ดู โอเค เดี๋ยวเราเอากระจก warp ไปไว้ตรงนี้เลย มา เสก imp โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เตรียมตัวก่อน เตรียมตัวก่อน อ่ะฮะ เดี๋ยวเรากินน้ำยาอะไรพวกนี้ให้หมด เอารับ buff มา เสก imp ได้2ตัว และหลังจากนั้น มาแก้แค้นกัน มาดวลกับDestroyer กัน มา เลือดหายไปเยอะอยู่ เลือดหายไปเยอะอยู่ ผมก็เลือดหายไปเยอะเหมือนกัน เลือดหายไปเยอะเหมือนกัน ใจเย็นพี่ โอ้โห เลือดหายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โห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  ยิงรัวไปไหม ยิงรัวไปไหมพี่ ยิงรัวไปไหม โอ้ Destroyer ก็ยิงรัวไป โอเค โอเค พยายามหลบ projectile ของไอ้ลูกน้องมันด้วย เพราะมันก็ตีแรงพอๆกันเลย เราจะแก้แค้นสำเร็จไหม เราจะแก้แค้นชนะไหม โอเค โอเค กลับไปฮิว กลับไปฮิว อย่า ขออย่างเดียวคืออย่าให้ Destroyer มันเอาหัวไปโหม่ง NPC พยาบาลได้ หัวโหม่ง NPC พยาบาลคือจบ จบเลย โอกาสแพ้เราสูงมาก ของเดียวคืออย่าให้ Destroyer เอาหัวไปโหม่ง NPC พยาบาลได้ โอเค พยายามยิงตัวมัน โอ้ต้องเคลียร์ลูกน้องมันบ้างแล้ว ลูกน้องมันก็น่ารำคาญพอๆกันเลย ดีที่เตรียมไอ้น้ำยาที่มันเก็บ HP ได้ไกลขึ้นอ่ะ มันก็เก็บได้ไกลอยู่พอสมควรเลย เนี่ย เก็บได้ไกลอยู่ไกลพอสมควร ผมเปลี่ยนมาใช้ไอ้ธนูฮอลโลดูไหม ทำ damage ได้เยอะกว่านี้อีก แล้วก็บวกกับลูกธนูด้วยก็ยิงดีเข้าไปใหญ่เลย APS มาล่วงอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อีกหนึ่งปัญหาและ APS ล่วง หนึ่งในศัตรูของเรา APS ล่วง ทำไงดีเนี่ย ปัญหา APS ต้องทำไงเนี่ย ผมว่ามันยังพอสู้ได้อยู่ผมว่า Destroyer ยังพอสู้ได้อยู่ ผมว่านะ ใช่เรายังมีโอกาสสู้มันได้อยู่ ซึ่ง EP นี้เราก็จะแค่มาตี Destroyer มาฟาร์มของแล้วก็ตี Destroyer เฉยๆแค่นั้นก็พอละเดี๋ยว EP หน้าเราจะได้มาเตรียมของน่าจะสู้กับ skeleton โอเคโอเค Destroyer เลือดเหลือ8,000 กว่าแล้ว ยังไม่ต้องกลับไปเติมเลือดที่พยาบาลเรายังมียาฮิวอยู่ พยาบาลแบบช่วง hard mode คือแบบฮิวโหดมากแบบใช้ตังค์โคตรเยอะเลยอ่ะ จะฮิวรอบนึงคือแบบต้องคิดอ่ะเพราะแบบมันใช้ตังค์เยอะอ่ะนั่นแหละปัญหาหลักๆ โอเคโอเค เฮ้ย slow motion เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบเฮ้ยเฮ้ยบางที APS ร่วงมันก็มีประโยชน์อย่างนี้นี่เองมันทำให้ผม slow motion แต่ก็ตอนแต่ตะกี้ก็แบบเอ้ยหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ อย่างน้อยมัน APS ร่วงมันก็ทำให้ผมได้มีเวลาคิดอยู่ว่าผมควรตัดสินใจทำอะไร ก็ถือว่าดีอยู่แต่บางทีมันก็ไม่ดีมากพอบางทีอะ เล่นแล้วมันน่ารำคาญ โอเคโอเค โอ้โห ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็น โอเค ไกลแล้วไกลแล้ว โอเคโอเค พยายามหลบ projectile มัน projectile มันคือแรงมาก Destroyer projectile มันไม่มันแบบมันไม่แรงเท่ามันแรงกว่า The Twin อีกนะความรู้สึกผมอะ โอ้โหคือแบบ คือส่วนใหญ่ผมชอบเล่นสาย melee ไงพอแบบมาเล่นสาย range ปุ๊บโอ้เฮ้ย ตะกี้มันรอดได้ไง อ๋อ ต้องมันโอ้โห โอ้สู้ Destroyer ครั้งนี้ผมดวงดีมากเลยดวงโคตรดีเลย ผมติด dodge เยี่ยมมันติดหลบฮ่าฮ่าแกไม่รอดแล้ว วันนี้พกมาดวงพกดวงมา วันนี้พกดวงมา โอ้แต่ฝนตกนะเนี่ย ขอให้ไอ้เมฆนั่นจะเกิดก็แล้วกัน แล้วก็ได้ banner มาด้วย บอลเลือดเหลือ 3,000 กว่าแล้ว ตอนนี้ตัวแบบตัวมันไอ ตัวของมันคือแบบไอจุดแดงๆคือมันแบบหายแทบจะหมดแล้ว โอเคโอเคมันใกล้ตายแล้วเลือดเหลือ 2,000 กว่าแล้ว ขอแค่อย่าให้มันล้มตัวเราได้ก็พอ ไอ้เมฆนี่มาอีกแล้ว ออกไป โอ้โอ้ โอเค โอ้เกือบโดนมันเล่นแล้ว ตะกี้แบบเฉียวนิดเดียวอ่ะ บอสเลือดเหลือเท่าไหร่ 9,000 กว่าอ๋อตอนแรกนึกว่ามันเลือดเหลือนั้นโอ้มีแสนกว่าเลยเหรอเพิ่งสังเกต โอ้โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็น ลูกน้องมันก็โกรธแค้นอะไรกันเนี่ย เลือดเหลือ 5,000 กว่าแล้วเลือดเหลือ5,000 กว่าแล้ว 2,000 กว่า เออ โอ้ สักที โอเค คือผมคงจะไม่ชนะเพราะว่าผมอาจจะไม่ชนะนะเพราะว่าถ้าเผื่อแบบไม่ปิงไม่มาตอนนั้นอ่ะคือไม่ใช่ปิงสิมันคืออาการ FPS ร่วงใช่คือโชคดีมากเพราะว่าผม FPS ตกตอนที่ บอสมัน ไม่ดิตอนที่ผมเลือดน้อยแล้วคือด้วยความที่ว่าเหมือนแบบผมแบบเพิ่งเห็นเลือดแล้วมันตกใจอ่ะ จนแบบมัน คือถ้าเผื่อ FPS ไม่ตกตอนนั้นคือตายแล้วอ่ะ ซึ่งก็นั่นแหละ ถ้าเผื่อ FPS ไม่ตกก็คือตายละ แต่โชคดีที่FPS มันตก แล้วทำให้ผมมีเวลาตัดสิน มีเวลาตัดสินใจแบบแค่แป๊บเดียวอ่ะ แป๊บเดียวจริงๆอ่ะ แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยผมได้ ก็นั่นแหละ มา เดี๋ยวเรามาทำอาวุธใหม่กัน ซึ่งอาวุธชิ้นนี้มีชื่อว่า mini shark ซึ่ง ไหนดูสิ ทะเลฟากนี้ก็โดน corrupt เอ้ย crimson กิน โอเค มาทะเลฟากหนึ่งดีกว่า อ่ะฮะ mini shark เราต้องใช้ Soul of ไม้20 อัน ซึ่งไอ้นี่แหละเป็นของสาย range ที่โคตรจะดีเลย ผมสามารถใช้แทนปืน shotgun นี่ได้เลย อ่ะฮะ mini shark อยู่ไหน ซึ่งของที่เราต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คือครีบฉลาม ซึ่งครีบฉลามก็หาได้หลายแบบ ไม่ว่าจะ biome ไม่ว่าจะคุณจะไปหา biome โซนทะเลทรายแบบ รอให้พายุทรายมันเกิด เดี๋ยวดูก่อนว่าพายุทรายเกิดไหม ถ้าพายุทรายเกิดมันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดฉลามทราย พายุทะเลทรายไม่เกิดโอเค ฉลามทรายมีโอกาสที่จะ drop พวกของไออะไรนะ พวก ครีบฉลามอยู่ ฉลามทะเลทรายก็ drop ได้ ฉลามปกติก็ drop ได้ มา เดี๋ยวเรามารอ กัน มา นั่งรอไปเรื่อยๆ รอฉลามเกิด ใช้เวลาสักพัก แต่เราจะไม่ตัดนะ หรือว่าตัดดี ช่างมันเถอะ มา ก็รอไปเรื่อยๆ จนกว่าฉลามมันจะเกิดนั่นแหละ อินไปไหนอะ ปกติฉลามมันเกิดฝั่งนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ปกติฉลามมันเกิดฝั่งนี้หรือเปล่า ทำไมรู้สึกเหมือนฉลามมันไม่ยอมเกิดเลย เฮ้ย เกิดดิ Angler เราไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก มันไม่มีความจำเป็นกับเรา นอกจาก NPC Town นอกจากเมือง NPC นั่นแหละ ซึ่ง ก็แค่ไปเอา achievement เฉยๆอะส่วนที่เหลือเรื่อง quest ตกปลาอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจมันมาก ไอ้เรื่อง quest ตกปลาผมไม่ค่อยจะได้ ผมไม่แทบไม่ได้ทำเลยแหละ โอเค ฟากนี้ไม่มี ลองไปดูอีกฟากหนึ่งดู ทะเลเป็นทะเลของคอล crimson ชอบเรียกทำจำสัน โอ้โห เปิดมาก็โดนแมงกะพรุนเลือดเลย มอนในโซนนี้ไม่ปลอดภัยอย่างแรง ใช่ มันไม่ปลอดภัยมาก ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเกิดไหม ออกไป เฮ้ย Pirate Map โอ้เอาไปเรียก Pirate Invasion ได้นะเนี่ยเก็บไว้ของดี อันนี้ก็ถือว่าของดีอยู่นะไอ้ Pirate Map ความสามารถหลักๆของมันก็คือใช้ได้ครั้งเดียวแต่มันจะเรียกPirate Invasion ออกมาซึ่งไออีเวนต์นี้ถ้าเผื่อ ผมว่ามันดีตรงที่ว่า มันให้ของอย่างหนึ่งก็คือไอ้ Flying Dutchman ใช่ไหม มันไม่ใช่ Flying Dutchman สิมันคือไอ้เรือบินอะเรือบินที่เราสามารถขี่ได้ซึ่งจะ drop เฉพาะในแบบโหมดพิเศษเท่านั้นผมไม่รู้มัน drop ใน Expert Mode หรือเปล่าแต่ Master Mode ที่แน่ๆก็คือ Master Mode drop แน่นอนซึ่งไอ เรือบินเนี่ยของดีมาก ของโคตรจะดีเลย ของโคตรจะดีในช่วงต้นเกมอะนะ <laughs> ก็มันเป็นของที่บินได้ไม่จำกัดอะมันเป็น สัตว์ขี่ที่บินได้ไม่จำกัดอะ ก็นั่นแหละแต่จะต้องแลกมากับNPC บางทีถ้าเผื่อ ไม่ดูแล NPC ดีๆอาจจะตายทั้งหมดนี่ได้เลย ก็จะต้องระวังนิดนึง โอเคก็ไอเรื่องแผนการทำ mini shark ก็เอ้ยไม่ดิ อะไรนะ ปืนอะไรนะ เดี๋ยวถามไกด์ก่อนอยู่ดีก็ลืมแบบกระทันหัน Mega Shark อ๋อเดี๋ยวแผนทำ Mega Shark ก็เอาไว้ทีหลังก็แล้วกันก็ผมเชื่อคลิปนี้คงมีแค่นี้แหละครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ